ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูตุ๊กนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของ ผักสวนครัวนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ เด็กๆสามารถอธิบายและจำแนกประเภทของผักสวนครัวได้ เขียนระบุแยกแยะประเภทของผักสวนครัวได้ และเห็นประโยชน์ของผักสวนครัวค่ะ คำถามนะคะ ผักที่เด็กๆรู้จักนะคะ ที่เคยเห็นนะคะ มีอะไรบ้าง ไหนลองเอ่ยชื่อมาสักคนละหนึ่งชื่อสิคะ อ่าผักความหมายนะคะ พืชผัก ผักสวนครัวนะคะ เป็นพืชผักชนิดหนึ่ง ที่ปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน ใช้พื้นที่น้อย หรือผักที่ปลูกในพื้นที่แปลงใหญ่ๆเพื่อจำหน่าย อาจได้ผลผลิตเร็ว หรือช้าตามลักษณะการปลูก ซึ่งการปลูกสำหรับพื้นที่น้อยนี้สามารถปลูกได้ทั้งในภาชนะ เช่น กระถางตั้งพื้น กระถางแขวนยางของรถยนต์ ถังพลาสติก และ ปลูกลงแปลงก็ได้นะคะ ผักสองชนิดนี้นะคะ เรารับประทาน ที่เรารับประทานน่ะเขาเรียกว่าเป็นส่วนใด เด็กๆทราบไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อหาด้านในกันนะคะ และเด็กๆจะสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้ค่ะ เราจะแบ่งประเภทนะคะของผักสวนครัวนะคะ ออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง ผักที่ใช้ราก ลำต้นใต้ดินและหัวเป็นอาหาร สอง ผักที่ใช้ดอกเป็นอาหาร สาม ผักที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหาร สี่ ผักที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร และ ห้า ค่ะ ผักที่ใช้กาบใบและก้านเป็นอาหาร มาดูประเภทแรกกันเลยนะคะ ผักที่ใช้รากนะคะ ลำต้นใต้ดิน และหัวเป็นอาหารนะคะ ได้แก่ขมิ้น หอมแดง กระเทียม ข่า หอมหัวใหญ่ ขิง หัวไชเท้าเป็นต้น หอมหัวใหญ่เมื่อกี้นี้มันมีรูปอยู่ที่ครูตุ๊กถามคำถามใช่ไหมคะ แสดงว่าเด็กๆได้คำตอบแล้วเนาะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นภาพนะคะ ขมิ้น หอมแดง กระเทียม หอมใหญ่ หัวไชเท้า แครอท ต่อมานะคะ ผัก ประเภทที่สองนะคะ ผักที่ใช้ดอกเป็นอาหาร เช่น ดอกแค ดอกสโหน กะหล่ำดอก ดอกกุ้ยช่าย ดอกขจร เป็นต้น อ่า หน้าตาแบบนี้เลย ดอกแคนะคะ ใครเคยเห็นบ้าง ดอกสโหนค่ะ สีเหลืองๆ ดอกกะหล่ำ อ่า ดอกขจรค่ะ ทำไข่เจียวได้นะคะ ต่อมาค่ะ ผักที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหาร ได้แก่ บวบ มะระ แตงกวา พริก มะเขือเทศ มะนาว ถั่วลันเตา ถั่วฝักยาวเป็นต้น นี่ค่ะหน้าตาของบวบและมะระเห็นไหมคะหน้าตาเหมือนคล้ายๆกันเลยนะคะ มะเขือเทศมะนาว ถั่วลันเตาถั่วฝักยาว ต่อมาค่ะผักที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารได้แก่ผักชี กระเพราโหระพาสะระแหน่ผักกวางตุ้งผักบุ้งจีนคะน้าผักกาดหอมใบมะกรูดตะไคร้เป็นต้น ผักชีค่ะใบกะเพรา คะน้าผักกาดหอม ใบมะกรูดตะไคร้ ต่อมานะคะ ผักที่ใช้ใบ ผักที่ใช้กาบใบ และก้านเป็นอาหารนะคะเช่น กุ้ยช่ายขาวกุ้ยช่ายเขียว ต้นหอมกระเทียมใบ เป็นต้นค่ะ นี่ค่ะกุ้ยช่ายนะคะอันนี้จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีขาวเลยผัดน้ำมันหอยนะคะเด็กๆใบกระเทียมต้นหอม กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะใบงานเรื่องรู้จักผักสวนครัวนะคะให้เด็กๆนะคะนำชื่อผักนะคะชนิดต่างๆที่ครูตุ๊กเตรียมไว้ให้ด้านบนนะคะในกล่องสีเหลืองเห็นไหมคะ นำชื่อผักนะคะมาใส่ในประเภทของผักสวนครัวให้ถูกต้องนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆสามารถส่งกลับมาได้เลยนะคะครูตุ๊กรอชมผลงานของทุกคนอยู่นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ